ไม่ได้ยินเลยอ่ะมาเรามาเล่นเพชรกา3กันภาค3ภาค3ภาคใหม่
เอาเพลงอะไรดี
อ่ะ น่ารักน่ารัก เล่นกันไปในคลิปแรกสุดของ channel จำได้
ฉลองฉลอง
ฉลอง
เฮ้ยคลิปแรกไม่ทำอัปเดตเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
มีอะไรมาขัดข้องใจอ่ะเมื่อกี้
멀리서 너만 바라보던 그대 이끌리던 세지에 화려한 해가리네
อย่าตายครึ่งหลอดแล้ว
별들보다 조그만 가슴의 소리가 언젠가 느낄 수 있기에
เมื่อกี้มีคนมากวนนะเย็ดแม่ โอ้ถ้ากูไม่กลัวนะโอ้ไม่หลุดไม่หลุด
อีตัวข้างแม่งมาแย่งผลงานด้วย
ได้เอบวกเลย
จับจังหวะไม่ถูก โอ้เพลงยากๆเลย
เอาหน้าจอนุนก็ได้
เอาหน้านี้จะได้ดูว่าจิ้มยังไง
ตอนนี้จะเห็นว่ากากเลย
จะเห็นว่าจิ้มยังไงท่าทางแนวแค่ไหน
มาไม่เคยเล่น hard นะเนี่ยปกติเล่นแต่ normal
เดี๋ยวก็รู้เป็นยังไง
ได้แล้วได้แล้ว ไม่ยินเสียงเลยเมื่อกี้มีคนมากวนนะเย็ดแม่
ไอตัวข้างแม่งแย่งผลงานอีตัวข้างแม่งมาแย่งผลงานด้วย
โอ้ถ้ากูไม่กลัวนะโอ้ไม่หลุดไม่หลุด ได้เอบวกเลย
จับจังหวะไม่ถูก โอ้เพลงยากๆเลย
เอาหน้าจอนุนก็ได้
เอาหน้านี้จะได้ดูว่าจิ้มยังไง
ตอนนี้จะเห็นว่ากากเลย
จะเห็นว่าจิ้มยังไงท่าทางแนวแค่ไหน
มาไม่เคยเล่น hard นะเนี่ยปกติเล่นแต่ normal
เดี๋ยวก็รู้เป็นยังไง
ได้แล้วได้แล้ว ไม่ยินเสียงเลย
ไอตัวข้างแม่งแย่งผลงาน เฮ้ยอย่าตาย
โอ้ยยาย
เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้
อีกนิดเดียวเอง
จบเกมคุณแพ้แล้ว
แม่งเอ้ย
คุณไม่ได้ไปต่อ
แม่งเอ้ยหมดแล้วเหรียญสุดท้ายโอ้ยบ๊ายบายจบ